สวัสดีครับมีมาพบกับ GTA Online update ประจำสัปดาห์นะครับสำหรับสัปดาห์นี้เริ่มต้นวันที่ 25 พฤศจิกายนนะครับจนถึงวันที่ 2 ธันวาสำหรับสัปดาห์นี้ มีบางอย่างที่น่าสนใจ แต่ส่วนมากไม่น่าสนใจนะฮะเรามาดูกันเลยดีกว่านะฮะเริ่มจากร้าน Legendary นะฮะร้าน Legendary ในสัปดาห์นี้ รถยนต์นะฮะไม่มีลดราคากันนะครับ ก็ ผ่านกันไป โอเคครับ ร้าน Southern San Andreas มี ตัวที่นานๆทีจะลดที แต่ก็ไม่น่าสนใจนักนะฮะ คือ Vito Classic กับ Vito Modern นะ Vito Modern เท่าที่ผมจำได้โดยเหมือนว่าจะยังไม่เคยลดเลยนะฮะ ก็ถ้าใครอยากได้โกคาร์ท ก็สามารถซื้อได้ในสัปดาห์นี้นะฮะวาปิ Slamtruck ลดกันอีกแล้วนะฮะ ซึ่งไม่มีประโยชน์ครับ ไม่ต้องไปสนใจมัน โอเคครับ ในสัปดาห์นี้ใน2ส่วนนี้ หมดกันไป น้อยไหมฮะ ก็ยังดีนะฮะแต่มีตัวที่น่าสนใจจริงๆคือนี้ฮะ Kosatka ใครที่ยังไม่มีหรือมีแล้วอยาก renovate นะฮะในสัปดาห์นี้เป็นโอกาสอันดีนะฮะ ก็สามารถทางซื้อและ renovate กันไปได้ รวมถึงเมื่อมี Kosatka แล้วนะฮะ สัปดาห์นี้มี รูปปั้นเสือในคาโยเปริโกนะฮะ ใคร อยากทำเงินสัปดาห์นี้เป็นโอกาสอันดีชวนเพื่อนไปทำหรือจะทำคนเดียวก็แล้วแต่นะครับ เป็นโอกาสนะฮะได้มา แต่คราวนี้ของที่ลดราคากันในร้านวอสต็อกนะฮะคือ Dinghy ติดอาวุธติดปืน แล้วก็เรือลาดตระเวนติดปืน ไม่มีประโยชน์ทั้งคู่ครับ ไม่ต้องไปซื้อ อันนี้ หรือใครอยากซื้อเพราะมีเงินเหลือก็แล้วแต่ครับ แต่โดยส่วนตัวไม่มีครับ ไม่มีแนะนำ โอเคครับ ในสัปดาห์นี้หมดกันแล้วนะครับ ต่อไป นี่ Prize เคยแจกกันมาแล้วนะฮะสำหรับตัวนี้คือ นี่ ZR 350 นะฮะ เป็นเลียนแบบรถในชีวิตจริงตัว ย่อตัว M ตัว Z อะไรมาเนี่ยครับรถ โอเค วิธีได้มาไม่ยากและไม่ง่าย ที่บอกว่าไม่ง่ายก็เพราะว่ามันต้องติดต่อกัน 4 วันนะฮะ ได้1ใน 5 อันดับ ไม่ได้ยากอะไรนะครับ เป็นประเภทที่ต้องหนีตำรวจนะฮะ เป็นประสูซีรีส์ เรื่องที่ยากก็คือ 4 วันติดอย่างที่ผมบอกไปคือเที่ยงวันของประเทศไทยเป็นวันตัด นะครับ เป็นเวลาในการตัดวัน ดังนั้นถ้าเล่นวันนี้แล้วก็หลังเที่ยง วันพรุ่งนี้เป็นอีกครั้งหนึ่ง ก็ประมาณนี้ครับในสัปดาห์นี้ ไม่มากและไม่น้อย มีที่น่าสนใจกันอยู่บ้าง ก็ยังดีกว่าหลายๆ ครั้งที่เคยผ่านๆกันมานะฮะ โอเคครับสำหรับสัปดาห์นี้ หมดแค่นี้ครับ มาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ